อืมแต่
เนาะ
โอ้แข่งกระดึกกระดึก โดนโดนแล้วต้องเพลงกระดึกกระดึกอีพอแต่บ่ได้ฟังเพลงปีหนึง
เสียทีแต่บ่มีเสียงเพลง
2 ปี
ไป2 ปี
เอาตะกี้เคยเฮียนน่ะเคยฟ้อนอยู่บ่
น้องปลาลูกครึ่งไทยลาว
ฟ้อนแล้วไปฟ้อนอยู่บุญฟ้อนแข่งขันกีฬาเด้
โอ้สมพอ
แข่งขันศิลปะลายมือ
พอได้บัดได้เมื่อย
อ๋อ
ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ของสาวหล้าน้อย เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเดินทางมาหาน้องปลาอยู่บ้านนาแพกทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงเพิ่นแล้วเนาะ อันนี้ก็หลายมื้อเติบเนาะทุกคนที่ว่าทางสาวหล้าน้อยบ่ได้มาหาน้องเนาะก็ประมาณ 4-5 มื้อทุกคนเลยFC ได้หลายคนเพิ่นก็ถามหาอยากให้มาหาทุกๆมื้อเพิ่นว่าเนาะแต่ทางสาวหล้าน้อยก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดทุกคนเลยมื้อนี้มีเวลาเนาะมีโอกาสก็เลยสิแวะมาเยี่ยมยามถามไถ่น้องปลาเพิ่นเนาะโดยคือมาในมื้อนี้ก็ป้านะทุกคนทางน้องเพิ่นก็สิตั้งเสาเรือนแล้วเนาะทุกคนเนาะเห็นเป็นเพิ่นอันนี้ไว้แล้วเนาะน่ะก็ถือว่าไวเติบเนาะทุกคนก็ดีมุกดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าสิได้เรือนหลังใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะโดยมื้อนี้สาวน้อยก็เดินทางมากับทีมงานคือเก่าทุกคนเลยก็มีแต่ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปโอบไปลมนำน้องปลาเพิ่นเป็นจั่งใดหายไข้หายหวัดหายไอแล้วบ่เนาะโดยคือมาในมื้อนั้นทางน้องเพิ่นก็เป็นหวัดเป็นไอทุกคนเลยสีหน้าสีตาก็ค่อนข้างว่าบ่สิว่าจั่งใดเนาะทุกคน <laughs> คือในมื้อนั้น FC ได้หลายคนก็อาจสิเห็นเนาะคือคลิปของสาวหล้าน้อยล่าสุดนะคือทางน้องปลาเพิ่นก็เป็นไข้เจ็บคอทุกคนเลยสาวหล้าน้อยก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นไปหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เลยมาหาเพิ่นเป็นจั่งใดเซาแล้วบ่เนาะโดยก็โอเคเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะซอยเป็นแรงบันดาลใจให้สาวหล้าน้อยในเด้อทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนโดยสบายดีเด
สวัสดี้ทั้งสามเนาะ
อ <laughs> ป๊าดมาพร้อมหน้าพร้อมตาสามสาวมื้อนี้
โดนแล้วเนาะบ่ได้มาอันนั้นก็ฮู้แล้วนะเป็นน้องปลานี่ก็น้องเตี้ยแต่ว่าน้องคนนี้เรามาเห็นครั้งแรกเนาะชื่ออะไรน้องล่ะ
หมอ
ชื่อน้องหมวยบ่
โดย
โอ้น้องหมวยอายุจักปีแหละ
อืม
15
15 ปี
โดย
เป็นหมู่เดียวกันบ่หรือว่าแนวใด
อืม
เป็นหมู่
ลูกเอื้อยลูกน้องแบบเป็นพี่น้อง
อ๋อเป็นลูกเอื้อยลูกน้อง
เป็นพี่น้องกัน
น้องหมวยนี่เป็นเอื้อยเพิ่นบ่
โดย
อืม
เป็นเอื้อยของน้องปลาบ่
โดยอ่ะนี่ อันนี้ก็ ซื้อมาฝากเด้อเป็นขนม
โดยขอบใจ
ปันกันตอนแรกก็ คิดว่ามีน้องปลากับน้องเตี้ยเนาะเพราะว่าเราบ่เคยเห็นน้องหมวยหั้นนะ เออก็เลยซื้อมาแค่สองศพ แต่แล้วก็เป็น
กินยังน้องเตี้ยฮะ
กิน
<laughs> เออกินโลดอ่ะ <chuckles>
น้องเตี้ยอยากเข้าว่าจังเนาะ
น้องเตี้ยอารมณ์ดี เป็นจั่งใดน้องหล่าเซาแล้วบ่เป็นหวัดเป็นไอหะ น้องปลา
ไอ้แหกไอ้แหกหมดสามคน
เบิดสามเลยบาดนี้
อ้าวตะ
โควิดเก่าอะแล้วเนาะ
สั่งว่า
<laughs> ติดต่อกันบ่
ลิ้นนำกันเรื่อยจังเนาะ
<coughs> เป็นอะไร คือว่าไอแหกๆเบิดทั้งสามบัดนี้ กินขนมได้บ่
ก็
หึ
หลายเติบว่าจุนี่สองคนเขานำมาสองศพสองคนเขา
ได้เติบ <chuckles> เออจักพอหันแล้วซะเนาะ
บ่ บ่แปลกเนาะคันถ้าบ่เอาฮอกไอแฮกนี่บ่แปลกเด้อ
อืม กินอีกแล้วแม่น้องเตี้ยหาซิเบิ่งดูขนมแซ่บบ่
<laughs>
กินบ่ โอ้ยถามแปลกเนี่ย
<laughs>
น้องเตี้ยว่าบ่ถามกว่าน้องเตี้ยฉีกแล้วนะน้องเตี้ยว่า
เออ <chuckles>
อืม
อย่าถามนะบ่
อืม
<chuckles> อืมจ้ะ
เจ้าเขาบอกกินก็ยาได้เอ่ยมวย
<laughs>
ได้ดอก
ข้อยบ่ได้ปั่นได้ บ่กิน
ซื้อมาสองศพเนาะ
แล้วก็เจ้าว่าบาปข่อยแล้วอ่ะ
อืม
บ่บาปดอกอ้าวเขากินสองคนเขาหมดสองศพคนละศพ
มาดูกะว่ามันมาสองโศกเดี๋ยวจะมาปะ
กินกันนั่นแหละ
ทำมาเป็นไปกินเออนมแพ็คหนึ่งไป
กินแต่นมเด้
กิน
กิน
หากิน
อัน
อืม
นมแพ็คเดียวหนึ่ง
ป้าตัวน้องปลากินนมแพ็คหนึ่ง
เฮ้ย
แพ็คหนึ่ง
เบิดบ่แพ็คหนึ่งค่ะ
สมองเขาเบลอ
บ่พอบ่พอ
บ่พอ
บ่พอ
โอ้
พอมาแล้วนี่จังว่ากระโตเพิ่นเปลี่ยนเนาะ
เออ
อืม
คึกคักกว่าหมู่ได้น้องปลานี่
นี่
ใหญ่กว่าเอื้อยแล้วเด้น่ะ
<chuckles>
เรียนจริง
โอ้คำเดียวอีกแล้ว
พูน <laughs>
อืม
<laughs> เอาลองดูน้องเตี้ยคำเดียวอันคือน้องปลาอยู่บ่
เป็นคือน้องปลาบ่
เออเดี๋ยวลองก่อนลองก่อนรถ
<laughs>
อืม
น้องเตี้ยอายเด้น้องเตี้ยนี่
คำใหญ่ปานนั้นยังกิน
น้องเตี้ยยังอายอยู่บ่น้องเตี้ยนี่
ยังบ่สิ้นบ่น้องล่ะ <laughs> อืม
น้องปลาเราเพิ่นอายเนาะโอ้โฮ <laughs>
ลองแค้นเด้อน้องปลาเด้อสิเอาน้ำก็บอกเอื้อยเด้อ
นี่น้ำเนาะมีทั้งน้ำดำน้ำขาว อืม
<chuckles>
ไปมา
มีคนมาหาหลายอยู่บ่น้องล่ะแต่ละมื้อนี่
ตายอยู่
อืมม่วนอยู่บ่เพิ่นมาหานะ
คือสิม่วนเนาะเห็นออกคลิปก็เฮฮาบ่
อืม
เห็นแตกเอาง่ายๆคือแตกต่างจากแต่กี้เนาะแต่กี้น้องปลามาแต่เก่านี่โอ้เฮ็ดจึ้มอยู่ว่าเป็นแนวใด มารอบนี้นี่คือว่าม่วนเฮฮา
อืม
แต่ล่าสุดนี่ก็ได้ข่าวว่าเป็นนักร้องได้สาวน้อย
เออ เห็นอยู่กี้นี่ฟ้อนให้เบิ่งอีก เป็นแนวใดคือว่าสิเป็นนักร้องมีเพลงแล้วบ่
บ่ได้ว่าเป็นนักร้องฮ้องเบิ่งซื่อ
แนวใด
ลองเบิ่งซื่อๆ
ร้องไปซื่อซื่อ
ทดสอบเสียงเจ้าของบ่
มีผู้แต่งเพลงให้บ่
แม่น
ไผเป็นคนแต่งน้องหล้า
แม่เอื้อมวยมัน
โอ้แม่เอื้อยหมวยแต่งเพลงให้
แต่งเพลงให้น้องปลาบ่แล้วน้องเตี้ยได้มีบ่น้องเตี้ย
เพลงหยังน้องเตี้ย <laughs> น้อง
น้องมวยเด้อซะ
น้องเตี้ยเป็นดิน
บ่มีแต่ให้น้องปลาคนเดียว
น้องมวยก็บ่มี
เออ
แต่น้องปลาคนเดียว เออจะได้น้องปลาพอโซอันเสียงแหน่จักหน่อยได้บ่ ถ้าได้แล้วจัดมา
กินน้ำมันก็จั่งเว้า
เออกินน้ำก่อนเนาะ
ลองคอลองคอ
ทดลองเสียง <laughs>
ใช่ฮะก็จะมักหนักคือว่านี่เนาะ
บัดนี้น้องเตี้ยกับน้องหมวยนี่เป็นแดนเซอร์ให้บ่ หือแนวใด
จั่งซี้บ่ น้องปลาร้องเพลงแล้วให้น้องหมวยน้องเตี้ยบ่ เป็นแดนเซอร์ให้ฟ้อนให้
เออ <laughs>
ได้บ่ตัวนี้
ให้เขาเต้น เต้นเด้อ
ให้น้องปลาร้องเพลง
เต้นอยู่เลยนะ
เต้นน่ะเป็นอยู่นะหมอ
อยู่บนไหน
เอาอันนี้
เต้นเขาเต้นไม่
เอ
<laughs>
เช้าเนี่ย
อเห็นบ่
ถนัดเต้นแล้วบัดนี้
สั่งหลักใช่
แบบ
น้อง
เลย
ได้เต้นนี่โอ้สิได้เบิ่งน้องเตี้ยเต้นบาดนี้แล้วบาดนี้เออ
เตี้ยถนัดเต้นแล้ว
จากฟ้อนนี่กลายเป็นเต้นเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ฟ้อนบ่ถนัดบ่
เย็น ให้นักร้องเราลองคอก่อน <laughs> หาลูกคอก่อนตอนนี้
ตุกมือกัน มันคือว่าจะหาปั้น
จั่งใดพร้อมยังนักร้องเรา
ตาเองเลย
บัดจือกับปากเอ้า
อ่านจับสมุดอ่านเลยคือว่าเห็น
เนาะ
มึงก็มาท้าใช้ชื่อคนนี้นะ
ในคลิปเพิ่นว่ามีสมุดเพลงข้างในคือว่า
ห่างกระเดิงกินนี่ระบาดเลย
อย่าเฮ็ดจั่ง
อย่า
ใน
ซั้นได้
ดุได้น้องเตี้ยเอ้ย
คิดเคยเต็ม
สิหงายหลังเลย
สิลุกก็บอกกันก่อนเดะ
โดย
ห่างกระเดิงกินในสมองเขาคิดแต่ว่าห่างกระเดิงเดี๋ยวนี้กัน
<laughs> เพราะว่าสิร้องเพลงแหละ
คือ แบบเมื่อกี้นี่บ่ไหวเนาะเวทีปีนบ่ได้เดะบัดนี้
เออ
น้องมวยยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่
ออกแล้ว
อืม
ออกอะ
เรียนเอาไสจั่งออกนี่
ม.1 บ่จบออกกลางปี
มหนึ่ง เออ
บ่จบซ้ำเป็นใดเป็นหยังคือออกบัดคือบ่เรียนต่อให้จบเลย
บ่มีเงินเรียน
เดี๋ยวเด้อลูกก่อนเด้อ
เอ้าเอาน้องเต้เตือนแล้วเด้อ ลุกก่อนเด้อหั่นนี่
เข้ามาหันเข้ามาอีกก็ได้
บ่มีเงินเรียนก็เลยออก
โดย
แสดงว่าแต่ละคนนี่อายุส่ำกันบ่น้องหล่ะ น้องเตี้ยจักปีก็น้องเตี้ย
13
เออ 13น้องปลา13บ่
13
โดย
แมนผู้นี้แหละเท่าอะลิ
เออ
น้องมวยเท่าใดน้องมวย 15บ่
15ก็ยังซิ่งเด้อแม่
15
เออ 15 ปี
15ป๊าดเด้อ น้องปลาขวบเด้นี่เนาะ
15 มันแต่ต้นหน่อยอะลิ
เบิ่งดูกะโตเนาะน้องปลานั่น
เบิ่งหาสิกินแหละ
กวมหมดแหละ
13กับ15มันต่าง
มีแต่น้องเตี้ยเนาะสมพอดีเลยน้องเตี้ยนี่
สมซื่อ พี่เตี้ยสมซื่อว่าเตี้ยว่าเลย
อืม
เพลงเนาะเฮ็ดได้เด้ฟ้าปัญหาหยังบัดนี้
หาเจียเพลงเพิ่น
ป๊า
โอ้ฟ้าเก็บไว้โดยเฉพาะเนาะเจเพลงเพิ่นก็ได้
อะไรใส่ก็บ่ถูกเลย
อืม
หน้ากากก็ยืมก่อนบ่ได้บ่ทางพื้นมัน
สีสันงาม
ก็นะ
ฮะโอ้ยบ่มีนี่
เนาะอยากยืมได้ทางพื้นมันนี่
สีกลมกลืนขนาดเนาะ
นางลงนางลง
เอ้าดาวเต้นก็ยืนแล้วเนาะ
นี่นั่นเลย นั่งนั่งนั่ง
ยืนเต้น
มินลงมินลงดีแล้ว
ให้ไปนั่งเต้น ท้องเห็บบ่
บริคันคอหรอก
ลูกดาวเต้น
กินขนมหวาน
อ่าเขาอิ่มนะ
นั่นก็ สิยืดแข้งยืดสายก็เอาน้ำรองไว้ก่อน
อ๋อ
ธรรมดาเนาะ
อ่า
เออ
แบบลงแข้งลงขาก่อน
<laughs>
อ่ะ
จักหน่อย
ห้อง ห้องพังไม่ค่อยเอ่ยหมวยเลย
เอ้อก็จดใส่เจียให้แหน่ข้างแน่เนาะ
เอ้ยหมวย ห้องเคยพังนี่
เอาเสียงใหญ่ปัญญาห้องเพลง
โอ้ยจะว่าวเอง
ทำมาหอน
เคย
ว่ามืออื่น
เคยลองร้องแล้วบ่
บ่เคย
บ่เคยบ่
อืม
ฟังเสียงจากเว้านี่คือสิม่วนเนาะ
ตอนเข้าโรงเรียนก็บ่ได้ร้องบ่น้องหล้าเวลา
บ่สู้ห้องดอก
พ่อไปย่ำลินติ๊กต็อกแห
อืม เออ
ตามเสียงเขา
ลิปซิง
<laughs>
ลิปซิงบ่เออ
ตามเสียงเขา
ลิปซิงอันนั้นจาก
<chuckles>
TikTok เนาะจะได้น้องปลาพร้อมบ่ต้องมีดาวเต้นนำบ่น้องปลา
เต้นแล้วเถอะเต้นเต้น
อ่ะเต้นเต้นน้องมวยน้องเตี้ยนี่เป็นอะไรอันการเต้นของเจ้าทั้งสองนี่
เต้นคือยามมันก็เต้นนี่
คึกคักอยู่บ่
เต้นทาเก้ามาเลย
เต้นตามถนัดเลยเนาะ
เต้นคือคนเงี้ย
เออ
หรือว่าต้องเอาแดนบ่
ตำเมตามถนัด หรือว่าเต้นแบบจังแบบผมหมอลำฮักเลยบอก
<laughs>
เต้นเก่งๆก็
เอาแบบว่าเวทีนี่น้องอันน้องเตี้ยกับน้องหมวยหยุดบ่ <laughs> คุ้มเลย
คุ้มเลย
เสียสละน้องเตี้ยได้ค่ะแบบนี้
<laughs>
น้องเตี้ยเมาบ่
ไหวบ่น้องเตี้ยเหรอ
ไว้ไว้
เอ้ย
บ่ไหวว่ะ
เมา
โอ้ยเต้นแบบผู้ชายนี่แม่เบิ่งสูตรเขาเต้นก็พอแหละ
<laughs> อืม
หลายคน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง FC เพิ่นสิเบิ่งเนาะ
อ๋อเป็นกำลังใจให้
อายอายอยู่
อาอยู่อ่ะสู้ๆน้องล่ะ ถ้าฟังอยู่
กึบ
บ๊ายบายสู้
เอาครึ่งหนึงก็ยังดีเนาะ
เออ
แบบทดสอบเสียงหั้นนะ
อืม แค่ทดสอบเทสๆนะเอาไหมบ่
ให้รู้ว่าเสียงดีบ่ดี
บ่
ฮัลโหลเทสๆดิหนึ่งสองสาม
จบบ่
<laughs> ขอขอบใจบ่
น้องขอกราบก้ม
อ่า
พนมมือกับท่าน FC ที่เพิ่นใจดี FC ช่วยเหลือน้องๆ ท่านหญิงท่านชาย ใจกว้างเหมือนทะเลทอง ชื่อเสียงดังก้อง ไปทั่วทุกแดนเมืองคน บุญเอ๋ยบุญกุศล ของท่านมากล้น ช่วยเหลือเกื้อกูล ทำทุนช่วยเหลือตัวน้อง เป็นต้นเงินคำข้าวกินเครื่องของที่ใช้ ท่านได้หาให้ พวกน้องได้อย่างง่ายได้ สุดท้ เรือนซาน พร้อมห้องน้ำเตรียมด้วยทั้งไฟ ท่านเอาใจใส่ ให้พวกน้องมีอยู่มีใช้ เจาะน้ำบาดาล ผลงานที่ท่านสร้างให้ น้องขอขอบใจ ย่อไว้ทุกท่านที่สูง
ตา ตบมือตบมือกันตบมือ
เนาะ
ตะ
บ่ธรรมดา อืม
เสียงแบบว่าลูกคอเพิ่นเนาะ
น้องปลาไปหาลักขโมยเสียงผู้ใดมาบัดนี้คือว่าม่วนแท้
อืมสารภาพมาดูหะ
จักแหล้ว ข้อยก็บ่รู้เนาะ
คือตอนเว้านี่เสียงอยากอาจสิใหญ่ๆเนาะพอร้องเพลงแล้วลูกคอดีเดะนี่นะ
อืม
<coughs>
ถ้ามีคนเอาไปเป็นนักร้องนี่ไปบ่น้อง
บ่
<laughs> คือว่าบ่ไป
ค่าตัวแพงบ่
อาย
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 โอ้ทางว่าอายแท้บัดนี้
เออ
เนาะทางว่าอายแท้บัดนี้
บ่อยากเป็นบ่นักร้องอะน้องหละ
อยากเป็นอยู่แต่อายสิร้องก็ได้
อืมติดตรงที่ว่าอาย
ถ้าเป็นแต่อยากเป็นแต่อาย
อ๋อยังบ่ทันชินเด้น้องหละเนาะ
ถ้าเป็นแต่อายติ
อืม อืม
<coughs> บ่มีอันเสียงดนตรีก็คือบ่ร้องนะม่วนขนาดเนาะ
อืม โดย
เข้าห้องอัดเสียงบ่
บ่
บ่
<laughs>
<coughs> มีเพลงเดียวบ่เพิ่นแต่งให้
<coughs>
แม่น
อืม
สิแบบว่าปล่อย MV ออกอยู่บ่น้องหละ
บ่ออกดอกเบิ่ง
<laughs> เอ้าคือว่าแดนเซอร์ก็คือพร้อมอยู่น่ะ
มี
แดนเซอร์ก็คือหยังนี่
น้องเตี้ยน้องมวย
เซอร์ก็บ่เต้นส่ำเมื่อกี้นี่เนาะ
บอกให้เต้นก็ฮอดบ่เต้นเอ้าบ่ได้บอก
อืม
แบบนี้บ่ต้องจ่ายเงิน
ป๊า บ่ได้บอก
อ้าวบ่ได้
แล้ว
เพิ่นว่า
บอกน้องเตี้ย
น้องเตี้ยว่าบ่ได้บอกน้องเตี้ยว่า
บัดสิฮ้องก็บ่บอกกันเนาะ
อืม
อือ
แต่สิเต้นได้จัง อ้าวเต้นแล้วจักงักเธอแหล้ว
เออจ้ะ
น้องเตี้ยบ่อยากลองลูกคอน่ะบ่น้องเตี้ย
อืม
บ่เป็น
บ่เป็น
นี่อาข้าวบ่เป็นมาก่อนยายนี่
แม่นบ่
เอ้ายังบ่ได้อ่า
น้องปลาเคยเห็นน้องเตี้ยร้องเพลงอยู่บ่
เคยอยู่
เคยบ่อา
เป็นอะไรเสียงเพิ่น
เสียงดีอีหลีได้ม่วนก็ม่วน
เออลองดูน้องเตี้ยหาจักข้อ
มันยังห้อง
เพลงเพิ่นยังแต่งอยู่
เพลงเพิ่นยังแต่งอยู่บ่
เออยังแต่งอยู่บ่
เพลงแต่งแล้ว โดย
ยืมเพลงเขาเจ้ามาร้องบ่ได้บ่เนาะ
อืม
บ่ได้แล้ว
ผิดลิขสิทธิ์บ่
มีเพลงแต่งแล้วเพลงผู้สาว
เออเออๆ
อืม
น้องเตี้ยก็สิมีเพลงเป็นของตัวเองอีกเนาะ
น้องมวยนี่ก็บ่อยากคิดอยากลองอยู่บ่เนาะ
อืมแหน่สามสาวเนาะ
เสียง
สามสาว
อ่ะ
เสียงบ่ดี
ไปได้สิเสียงดี
สิตั้งชื่อวงแนวใดเนาะสามสาวนี่
อืม
เฮาก็วงสามสาว
คิดไว้อยู่บ่เออ <laughs>
วงสามสาว <laughs> มันสิไปเป็นอันกาแฟนั่น <laughs> กาแฟแล้วพี่เนาะ
เอาแต่กาแฟยังกาแฟสามสาวเนาะ
กาแฟสามสาวเนาะ
เอออันนี้ก็วงสามสาวเนาะ
อืม
อืม <coughs> อืม
พวกนั้นบ่
รถไผเด้เนาะ คิดว่ารถอันมารับน้องปลาไปเที่ยวนะ บ่แว่มาซ้ำน้องปลาเอ้ย
พาน้องปลาไปอัดเสียง
ข้อยว่าย้านน้องเตี้ยน่ะสิยอมก่อน
อืม <laughs>
เพิ่นลาบเด้อตั้งแต่ไปเที่ยวให้น้องเตี้ยนะ
ลาบแล้วบ่ไปแล้วมัน
ไป <laughs> น้องมวย
ไปหาบ่ได้ลาบ
คันว่า
เคยไปเที่ยวอยู่บ่น้องมวยกะ
เฮา
ไปบ่น้องปลา
ไป
อืมหาเห็นบ่น้องปลาบ่ลาบได
น้องปลาบ่ยอมแพ้น้องปลาสู้น้องปลานี่
อืม สู้ๆน้องเตี้ยกะ
น้องหมดเลย
สามสาวเด้เนาะไปไสก็ไปนำกัน
สาว
โอ้ยมาโลกก็ต้องทนแล้วข้อยอยากลิ้นเนาะ
น่ะ
อยากไปเบิ่งชมวิวแบบ
เออ
บ่ยบ่เบิ่งมาเมื่อน่ะบ่ไปบ่น้องบ่เอ็งก็เว้าคือกันนะคิดไว้หลายทีนะ
สวยๆ
<laughs>
ข้อยไปน็อกเลยเฮา
อืม
อ่ะโอเคเนาะมื้อนี้ก็
มื้อนี้อากาศเย็นเย็นเย็นเนาะ
จั่งใดนักร้องก็ได้ร้องเพลงก็จบไปก็ถือว่าม่วนหลายเนาะ
อืมสรุปอันน้องปลากินผู้เดียวน่ะในสิเบิดถุงเลย
ก็ เอาอีกแล้ว
เองก็ว่าชุมข่อยกินมาชบหนึ่งและสองคนเพิ่นก็ว่าใช่ไหมมือน่ะก็คือกันนั่นแหละ
เออ
<laughs>
นะกะอันนี้ฮักก็บอกว่าเฮากิน
ออกหน้าหมู่บ่
เออ
บัดนี้กะ
อันนี้
นั่งกินอยู่นี่เงียบๆอยู่ผู้เดียวนี่
น้องปลาสิคือสิอันย้อนนักคุยบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะเรามีคลิปเด้
อืม เออ
พนักกินผู้เดียวเพิ่น
<coughs>
ซุมพ่อจึงว่าเพิ่นนี่เนาะจังว่าใหญ่กว่าเอื้อยบัดนี้
มีน้ำมีนวลได้มารอบนี้
ซั่นเพิ่นสิเลี้ยงหมูอะ
อืม <laughs>
เลี้ยงฮอดหมูบัดได้แล้วงัวน่ะ
ยัง
ยังบ่ได้อยู่
รู้บ่ราคางัวประมาณจักล้านน้องละ ยังบ่ทันรู้ซ้ำ อืม เก็บไปเรื่อยๆเนาะ สะสมไปเรื่อย
และหาหมูออกแม่ให้ลูกหลายๆพู้นแหล้วเนาะ
ๆอืม
ถ้าอยากเป็นอีนางจ้ะ กินขนมมันอีกได้เป็นอีนาง เริ่มดัง
<laughs> น้องหมวยคือบ่เห็นกินอายบ่น้องล่ะ
บ่ก็ว่าไอไม่เขาไม่ทำไปคันคอเลยบ่
อืม เอออ่ะๆอ่ะน้องเตี้ยสิป้อนบ่
เออลำเนาะ ส่วนน้อง ส่วนน้องปลานี่แฮกก็บ่ซ้อนะ <laughs> เออพอกินเอ้ย
<laughs> น้องปลาว่าสู้ๆน้องปลาว่าสู้ตายน้องปลาว่า
ลงท้องความเป็นเรียบร้อย
<laughs> เออ
แฮกก็แม่นอุปสรรคน้องปลาวะ
สิมีรอยยิ้มมันกินบ้านคนบางอย่างหรือเปล่า
เออคือว่าหันดังใส่น้องปลาเนาะน้องเตี้ยเป็นแนวใดน่ะ
งอกเลยน้องปลามาให้กินขนมกิน <laughs> เออน้องปลากินขนม
งอกบ่เออ
ป้อนนะ
บ่ส่วนเด้กินอยู่ผู้เดียว
มาทำป้อน
แกอีกแล้ว
<laughs> กินแม่น้องเตี้ยจักหน่อยใหญ่บ่ทันน้องปลาได เห็นบ่ฮะ <laughs>
เฮ้บ่ทันแน่นอน
เวลาเป็นเอื่อยคอยแท้ๆยังบ่แพ้คอยอยู่คอยตัวใหญ่กว่า
อืม เบิ่งในกว่าเจ้ากินน่ะเนาะเบิ่งแหน่หมู่ <laughs>
กินเอากินเอาเนาะหมู่นี่บ่กินจักอันซ้ำ
คือเจ็บว่าค่อยหล่นเลย
เออ
แต่มันหล่นบ่ได้แล้วอยากอะไรเห็นไง
<chuckles>
อดบ่ได้แม่นบ่
อดบ่ได้เนาะ
จะนอนนั่งไปนั่งมาหมดตอนนี้ไปเองตอนนี้อีกก็อยู่
อืม <laughs>
บ่แม่นอยากเข้าจักน้องปลานี่
เจ็บอะไร
เนาะขนมซบหนึ่งพู้เหลือห้าก้อนบ่เพิ่นเฮ็ด
เหลือหาก้อน
ซบที่สองยันลอยอยู่ซบที่สองนี่
<laughs> คือว่าสามสาวอายุใกล้เคียงกันเนาะ เอื้อย
13สองคนเนาะ15ผู้หนึ่ง
15 13 13แต่ว่าผู้15นี่สิหุ่นน้อยกว่าผู้13เนาะ <chuckles>
เพิ่นว่าคนรักษาหุ่น
เออ
ผู้นั้นน่ะ
บ่เก่ง
เพิ่มหุ่นผู้นั้น
<laughs> เออ
ตีกันบ่
บ่เก่ง
ฮะ เห็น
เบิ่งมันอัด
<laughs>
แต่เพิ่นตัวใหญ่แล้วก็เนาะ
โตแต่ก็ย้านเลย
เออ เนาะ เห็นว่าน้องปลาตัวใหญ่ก็ชวนตีแล้วบัดนี้
เห็นแต่ได้เปรียบในส่วนนั้นนะเพิ่นเนาะ
โดย อะ
โอ้ยตีแผลเป็นรักคุณเอา
เจ้ จะได้ว่า
หมากม่วงเบิดแล้วบ่น้องหล้านี่
ไปบนนั่นแค่วองนั่นแหละ
เบิดแล้วบ่หมากม่วงนี่คือบ่เห็น
ยังเนาะ นะ
อืม
ยังหมดแล้ว
บัดนี้เรือนชานเจ้า อั่น ไปฮอดไสแล้วน้องหล้า ตั้งเสาแล้วบ่ ยอแล้ว
ยัง
ยังเนาะ
กำลังเนาะเห็นขุดขุมเนาะ
อื
ขุมเสาไว้ 12ขุมทางกะเทกันเปื้อน
ม รู้มื้อแล้วบ่น้องหล้าว่าสิยอขึ้นมื้อใด
สามคำ
โอ
3ค่ำ
้สามค่ำ
เกิดเขาได้มาบอกนะ
บ่
บุนี่
เออ
เพิ่นก็หามือดีมือจบมืองามเนาะเสาเรือน
โดย โดย
สิได้ขึ้นเรือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
กินซอยอยู่บ้า
ไป
<chuckles> กินซอยนี่กว่ากินซอยแน่น้องเตี้ย
แม่นอยู่บ่ เบิ่งนี่คือสิว่าเออกินนำได้กว่านั่นนะ
แม่นว่าแม่นบ่หาหน่อย ย่านในใจอยากกินเด้อ
<laughs> คิดในใจว่าน้องเตี้ย <chuckles>
กินซอยเด้
อย่ากินของข้อยได้บ่
เฮ็ดเว้าลัดไว้ก่อนแล้วนะ
<chuckles>
เลยเฮานี่ก็เพิ่งเลยอ่ะนะ
<chuckles> เป็นเอื้อยเสียสละให้น้องเนาะ
มีแต่สองคนนี่เสียสละไอ้ข่อย
อืมแม่นแหละ
ข่อยน่ะคือหมูตอนนี่
แม่นบ่
<chuckles>
บ่แม่นทั้งสองบ่แพ้น้องปลาบ่
<laughs> เออ เบิ่งแหน่น้องเตี้ยหันหลังใส่แล้วบัดนี้หันหน้ามาแหน่แม้น้องหล้า
คัน เนาะคัน
ได้สิเห็นรอยยิ้มหั้นน่ะ เออ ยิ้มก็บ่เห็นเด้อเฮ้ย
ยิ้มจ้ะยิ้มไอ้
แต่จะ
เห็นแล้วบ่ยิ้มไอ้แล้ว
กันว่าจับจุดกันได้เนาะ
เอ้ยสอน
หัวให้เงินทอง
อยากซื้ออยากซื้อ เอ้ยเราเองมึงหัวหมูเนาะ
มาเบิ่งคือสิสนิทกันหลายแล้วเนาะ จนจับจุดกันได้แล้วว่าผู้ใดเป็นแบบใด
คุณนายามหัวบัดก้มหน้า
<chuckles> <laughs>
บ่น้องปลาเด้ซั้นน่ะปล่อยเลยบ่
น้องปลาได้ใดน้องปลานะ
ออกเลย
ภาษาหิงว่าป่ะ
เตี้ยปบแล้วบัดนี้
บังหน้า
เอ้ย ไปแล้วน้องเตี้ยพู้นพู้นทุกคนเลยป๊าดโตพู้น้องเตี้ยพู้
เตี้ยปบแล้วบัดนี้พู้ โอ้
โอ
ปบแล้วบ่ไหวแล้วบัด้นี้
บ่ไหวแล้วน้องเตี้ยวะ
เจอน้องปลาสกัดไปเลยบัดนี้
<laughs>
เสียงหัว
โอ้สะใจขนาดน้องปลา
<laughs> เอ้ยเนาะ เออ หัวนำน้องปลาเจ็บท้องเบิดแล้วนี่ <chuckles>
สะใจขนาดเนาะ
<coughs>
เสียงหัวมัน
อืม
มาเด้อเต็มเผากินงัวหัน
เออ ไปทางใดบัดนี้น้องเตี้ย ปบเลยน้องเตี้ยนี่
ทางหลังเลย
เดี๋ยวน้องปลาสกัดเนาะไปเลยบัดนี้
อืมใช้ยาแล้วน้องปลากินขนมค่ะ
ยังบ่ทันยา
อิ่มแล้วบ่อันกินเบิดส่ำนี้นะยัง
รอ รอ รอจังหวะนะเบิ่งนี่นะ
อ้าว
<laughs> แนมอยู่
ยอม
เพิ่นรอจังหวะนะ
ยังบ่ครึ่งกระเพาะซ้ำบ่
ยังบ่ครึ่ง เมื่อสามศพแล้วจังสิครึ่ง
ป๊าดโต้
ก็เชื่อจะเลย
เชื่อแล้วน้องปลาเอ้ย
ไปพาขี้
มื้อหน้าสิเอาขนมปังมาให้
บ่บ่ได้ไปเผาครับ อ๋อไปพาขี้งัว
ทำธุระแหม
<laughs>
ไปพาขี้งัวให้เล่นไป
หา ปะบัดนี้เนาะ
มีแต่เนาะสิให้ทางน้องเพิ่นก็ลิ้นนำกันต่อได้บัดนี้เนาะให้เพิ่นพักผ่อน
อืม
ให้น้องปลาก็
พักผ่อนเอาเหือเอาแรงเนาะ
กินขนมต่อเนาะ อยู่ในคลิปนี้เพิ่นว่าเอ้อกินหลายนี่คือสิ <laughs> ปานใดพุ่นนะ
<laughs>
บัดนี้ก็สิได้ขอตัวอัน กลับกันเด้อเด้อทั้งสามเด้อโดยสบายด
โดย
สบาย
ี
สบายดี